อืมพาชมบรรยากาศทุกคน สวัสดีนะคะ อ้าว ถ้าขึ้นต่อได้เลยเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ แม่นีพาทุกคนชมบรรยากาศ รอบๆบ้าน รอบๆที่ทำงานนะทุกคน อันนี้พุทธมณฑลสายหนึ่งทุกคน พุทธมณฑลสายหนึ่ง แต่ถ้าขับไปนี่จะออกไปถนนเพชรเกษมทุกคน แต่ถ้าเป็นฝั่งนู้น จะเป็น เข้าไปสายใต้ ขนส่งสายใต้ โอ้ยแดดร้อนนะแม่นี่ไปถ่ายให้ดู ไปยืนดูนะทุกคนนะบรรยากาศรอบ นู่นเห็นไหม ฝั่งนี้บริเวณที่ทำงานทุกคน แม่เนี่ยชอบมานั่ง บรรยากาศแถวนี้มานั่ง ถ่ายคลิปถ่ายอะไรแม่นี่ก็ชอบมาเดินวนแถวนี้ ตาลายนิดนึงนะทุกคนนะ เนี่ย เนี่ยร้านแม่นี่ แม่นี่ก็อยู่แถวๆนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะทุกคนเนาะ วันนี้พามาดูบรรยากาศรอบๆทุกคนรอบๆเนาะ ร่มรื่น เห็นไหม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะทุกคนนะโอ้บรรยากาศเย็นมากเลยทุกคน วันนี้มาทักทายพี่น้องด้วยบรรยากาศแบบนี้นะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน เห็นไหม ร้อนนะทุกคนเนาะ เนี่ยมันจะเป็นโซนกลางคืนทุกคนโซนเนี้ยกลางคืนนี่โอ้โหไม่คิดว่าคน รถจะเยอะขนาดนี้นะทุกคนแต่เดี๋ยวนี้มันทำถนนทุกคนเนี่ยเห็นไหมถนนเส้นนี้เขาทำ ทั้งสองฝั่งเลยฝั่งนั้นเนี่ยมีรถเมล์ด้วยนะทุกคนนะเนี่ย ไม่นี่ก็เพิ่งรู้นะมันมีรถเมล์ <laughs> ตายแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันวิ่งไปไหนเพราะไม่เคยขึ้นทุกคนเส้นเนี้ย แต่ถ้าเป็นเส้นใหญ่เส้นหลักอ่ะคือถนนเพชรเกษมนะโอเคอยู่อุ้ยทุกคนเย็นมากเลย เย็นมาก พามาชมบรรยากาศ เกาะกลางทุกคน ต้นไม้ร่มรื่นทุกคน เป็นกำลังใจให้กันนะทุกคนเนาะ ฝากช่องแม่ณี channel ด้วยนะทุกคนนะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นีด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กัน เพื่อนๆคนไหนที่แม่นีไม่ได้เข้าไป ในไลฟ์นี่แม่นีก็เข้าหลังบ้านให้นะทุกคน งานแม่นีคือมันแบบ มันเป็นงานชั่วโมงทุกคน ต้องรีบทำอะไรให้เสร็จแล้วก็ต้องนั่งรอ standby อ่ะ เขาจะบอกว่า standby คือ standby รอทุกคน standby รอเพื่อลูกค้าถ้าลูกค้าเข้าปุ๊บมันเป็นคิวเราเนี่ยต้องรีบขึ้นเลยทุกคน ไปช้าไม่ได้ ทุกคนต้องเข้าใจอะเนาะงานบริการ คนไหนที่ทำงานบริการจะเข้าใจดีเลย แต่แม่นีเป็นคนชอบงานอิสระนะทุกคน อยากทำอะไรที่มันอิสระ ทำอะไรก็ได้ที่มันได้เงินแล้วอิสระจะชอบแบบนั้นมากเลย จริง แต่เข้ามาทำงานประจำเนี่ยมันต้องประจำแล้วมันต้องอยู่แบบนานๆทั้งวันนี้มันมีความรู้สึกว่าเบื่อเบื่อเร็วด้วยไหมเนี่ย เป็นคนที่เบื่อเร็ว ขอบคุณทุกคนนะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้แม่นี ทุกคนอย่าลืมนะ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้แม่นีลืมบอกข่าว สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ คายอ้อทุกคน ทุกโรงภาพยนตร์ อำนวยการผลิต โดยหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกคนคงรู้จักเนาะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกๆกำลังใจวันนี้พามานั่งเล่นในร่มทุกคน หน้าร้าน ขอบคุณมากมาย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะทุกคน love love ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะ